สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผม วันนี้แซมจะมาแนะนำ โตโยต้า Camry นะครับ สองจุดห้า จี ปี สองพันสิบเก้า คันนี้เลยนะ สีขาวมุกสวยๆ เดิมๆ หน้าท้ายหลังเดิมนะครับผม โครงสร้างเดิมรถสวยครับผม เลขไมล์น่ารักน่าลุ้นด้วยเลขไมล์ห้าหมื่นแปดพันเท่านั้นนะครับผม เลขไมล์น้อยมากนะ นี่นะ แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวแซมพาไปดูสต็อกรถ โตโยต้า Camry กันนิดนึงนะครับ ว่าณตอนนี้มีรถจอดอยู่ประมาณกี่คัน แล้วเลขไมล์ประมาณเท่าไหร่กันบ้างนะ ก่อนมาดูคันนี้นะ เดี๋ยวพาไปดูคันอื่นๆก่อนสำหรับ Camry สองจุดห้า จี นะ ก็จะมีคันนี้ครับ สองจุดห้า จี แต่คันนี้เลขไมล์ สองแสน ประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น กลางนะ คันนี้ปี สิบเก้า ทั้งหมดลืมบอกไปนะครับ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ทั้งหมดนะ คันนี้นะ แล้วก็จะมีสีบรอนซ์เงิน ถ้าเกิดเพื่อนๆ หรือลูกค้า อยากได้สีเงินจะมีอยู่ สอง คันนะครับผม ที่สวยนะ มีรถเกรด A กับเกรด B นะ อ่า อย่างคันนี้นะครับ เลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน นะครับ คันนี้นะ เป็นรถเกรด B นะครับผม สองจุดห้า จี ปี สิบเก้า เลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม ส่วนถ้าเป็นเกรด A คันนี้นะ เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน นะสำหรับคันนี้ เกรด A ราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะ สวยครับ สวย สอง คันเลยนะครับผมเดิมทั้ง สอง คันนะ มาแล้วเดี๋ยว แล้วมันก็จะมี Camry สองจุดห้า Sport หนึ่ง คัน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ คือคันนี้ นี่คือคันนี้แหละนะ คันนี้ คันนี้เลขไมล์ เก้าหมื่น นะ เนี่ย คันนี้เลขไมล์ เก้าหมื่น นี่ คันนี้เลขไมล์ เก้าหมื่น แต่สังเกตว่ามันจะไม่มีปุ่มในส่วนของพวกระบบปรับเปลี่ยนโหมด Eco Mode Power Mode Sport Mode นะ แต่มันจะได้จอที่ใหญ่กว่า เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูฮึบ อ่า เนี่ย จอเขาจะใหญ่กว่าคันที่แซมจะแนะนำนะ เนี่ย จอเห็นไหม แต่ว่าลักษณะการใช้งานก็คือเป็นเหมือนกัน เนี่ย จอเจอมันจะใหญ่กว่า เนี่ย มับเขาให้ เนี่ย จอมันจะใหญ่กว่านะครับ หน้าจอนี้ก็เหมือนกัน แต่อย่างที่บอก Wireless Charge มีให้เหมือนกัน แต่จะไม่มีตัวปรับเปลี่ยนโหมดนะครับ แล้วก็ไม่มีในเรื่องของตัว Sunroof อืมเดี๋ยวให้ดูกัน เนี่ยเห็นไหม มันจะไม่มีซันรูฟนะครับ นี่นะ อย่างคันนี้เลขไมล์จะอยู่ เก้าหมื่น ราคา แปดแสนเก้าพัน บาทนะ นี่ น่าจะเป็นแบบนี้ นะ ขอดูปีนิดนึงก่อน ไม่มั่นใจว่าปี ยี่สิบ หรือปี ยี่สิบเอ็ด นะครับอ่ะดูสำเนาเล่มก่อน อ่ะปี ยี่สิบเอ็ด นะครับปี ยี่สิบเอ็ด นะครับผม ราคาอยู่ แปดแสนเก้าพัน นะ แต่คันที่แซมจะ แนะนำจะเป็นคันนี้ เอาตรงๆเลยคือคันนี้ ดูสวยกว่านะครับผม เลขไมล์ ห้าหมื่นแปดพัน สองจุดห้า จี ตัวท็อปนะครับ มีซันรูฟที่แซมบอกนี่ เปิดให้ดูแล้ว นี่โหไปเหนือนี่ เปิดขึ้นมาหล่อๆเลยนะรับลมพาผู้สาวไปเนี่ย เลาะไปเรื่อยๆนะ สวยเลยเนี่ย คันนี้ที่มีต้องเก็บงานภายนอกนะครับที่แซมเห็นก็มี กันชนหน้า <coughs> กันชนหน้านะเนี่ยต้องเก็บงานแล้วก็ มี กันชนหลัง แค่นี้เองนอกนั้นสวยเนี่ยมีกันชนหลังนี่นะ มีแค่นี้เองมีตัดหมอกหลังด้วยนะอันนี้คือตัดหมอกหลังนะ มาเดี๋ยวดูห้องเครื่องก่อน อืม มาดูห้องเครื่องก่อน เป็นโชคอัพนะเนี่ยเนี่ยสวยไหม นี่ยังไม่ล้างนะยังสวยเลยนะ นี่ นี่นะดูฝาหน้าก่อน เนี่ย รอยอาร์คนะดูกลมๆคมๆนะดูสติกเกอร์สวยไหมเห็นไหม เนี่ยรูกลมๆแล้วก็ตาไก่นะต้องมีต้องมีนี่ตาไก่นะต้องมีนะ sealer หรือยาแนว เอาเล็บจิกไปเลย อ่าเห็นไหมชัดเจนนะไล่มา ไล่มาเลยไล่มาเลย เนี่ยหัวน็อตสวยอะ เนี่ยซอกเซิร์กสวยงามเลยเห็นไหม เนี่ย นี่ เห็นตัวเล็กๆไหมครับมันจะมีตัว L อยู่อาจจะมองไม่ชัดนะเนี่ยตัว L อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นตัว R นะ ซอกไล่มา แล้วก็อันนี้จะเป็น แปด แอล อีกฝั่งหนึ่งต้องเป็น แปด อาร์ มาดูกะโหลกกะโหลกสวยนะไล่มาเนี่ยสีรองพื้นไม่เงา อ่าดู เนี่ยแก้มสวยนะครับไล่มาพุกยึดอยู่ครบนะครับ ไล่มาเลย นะอีกฝั่งหนึ่งแง้มมาค่อยๆแง้มนะเนี่ยสวย ดูกะโหลกนี่เห็นไหม แปด อาร์ แล้วก็ด้านในที่แซมบอก ตัว R ชัดเจนนะ หัวน็อตสวย มาร์คอาร์คต่างๆเนี่ยสวยเนี่ย สติกเกอร์อยู่เนี่ยอยู่ sealer ยาแนวเล็บจิกไปเนี่ย สวย ไล่มา จิกไปเลยสวย นะครับนี่ เห็นไหมเนี่ย mark เมิร์เขาตรงจุดอยู่นะครับผม นี่ สองพันห้าร้อย ซีซี ตัวท็อปสุดนะครับผมตัวนี้นะ ขออนุญาตปิดฝากระโปรงครับผม มาดู เนี่ย ไฟก็สวย มีเซ็นเซอร์หน้าสองตำแหน่งนะ ไฟตัดหมอกนะดู เนี่ยตรงกันชนจะสีออกสีสีเงินเงินสีเทาๆสวยดี นะครับผมนี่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 เนี่ยสวยเลย นะครับผม มาดู นิดนึงครับคันนี้เต็มเต็มลูกค้าแซมเต็มปล่อยครับ ลูกค้าจากปทุมมารับรถวันพรุ่งนี้นะยาริสยาริสนะนอกเรื่องนิดนึง มาดูภายใน เบาะหนังนะครับเบาะหนังสีดำ มีตะเข็บเดินได้สีออกสีช็อกโกแลตนะนี่ สีออกน้ำตาลเข้มนะครับผมเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วก็มี ตัว Memory Seat หรือว่าตัว Set Up เนี่ยเซตได้เลยนะ นี่ Set Up ได้เลย กระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะกระจกอัตโนมัติทั้งสี่บานนะครับผม นี่นะ นะเราไล่ไล่ดูก่อนโหแน่น โอ้โหเนี่ยเต็มเต็มเลยเนี่ยแน่นๆนะสวยเลย นะแก้มสวยนะครับแก้มสวยงาม ซอกก็สวยเห็นไหมเนี่ยซอกสวย นะครับ ยาง warranty หมดปีหกเก้านะเดี๋ยวให้ดูว่าตอนนี้ยางปีอะไรสติกเกอร์ไม่มีรอยแกะนะ มาเดี๋ยวดูก่อน อึ๊บ ขอหลีเสียงก่อน อ่าดูเลขไมล์นิดนึง ห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับผม ปิดประตูก่อน มา อ่า ไอตัวหน้าจอ setup ตัวนี้เราสามารถที่จะเซตได้เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะ เนี่ยตั้งค่าต่างๆให้ดูใกล้ๆอ่ะนี่ เซตได้เปิดปิดระบบเนี่ย เซ็นเซอร์หน้า เตือนจุดบอดต่างๆเนี่ย Blind Spot Mode นะครับเนี่ย set up ได้หมด คำนวณอัตราสิ้นเปลืองก็ได้นี่ นี่นะหรือว่าในส่วนของถ้าลมยางมีเส้นไหนยางอ่อนก็จะเตือนที่หน้าจอตัวนี้เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเตือนด้วย อันนี้ยังไม่เตือนนะครับผมนี่นะ นี่แล้วก็ เวลาเราเข้าเกียร์ R นอกจากจะมีจอขึ้นตัวนี้แล้ว กระจกมันจะปรับมุมมองลงมาอัตโนมัติด้วยนะเดี๋ยวดูปรับเห็นไหมมันจะโยกลงมานิดนึง นี่ฝั่งขวาอาจจะไม่ชัดเดี๋ยวดูฝั่งซ้าย ดูฝั่งซ้ายนะ ดูปรับปุ๊บ เห็นไหมมันจะปรับลงมาเพื่อ เวลาเราถอยหลังเข้าซองเนี่ย ให้ดูว่ารถเราเบียดฟุตบาทไหมเนาะไอ้ยางรถเราเนี่ยเบียดฟุตบาทไหมนะครับก็มีนี่หน้าจงหน้าจอเป็นระบบสัมผัสเชื่อมต่อบลูทงบลูทูธได้นะ Air Auto เป็น Dual Zone นะแยกซ้ายขวา นี่แยกซ้ายขวาเลยนะ ตรงเนี้ยจะเป็นสีดำเป็น no black นะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเหมือนกับสีออกสีน้ำตาล แล้วก็มีสีฟ้าฟ้าอยู่นะครับผมสีฟ้าฟ้านะ หุ้มหนังคอนโซลหุ้มหนังนะ เนี่ยเนี่ยคอนโซลสีเหมือนช็อกโกแลตอยู่ แล้วก็ที่แซมบอกเห็นไหม ตัวนี้มีโหมด Eco Normal Sport เนี่ยเวลาเรากดเปลี่ยนสีมันจะเปลี่ยนพอเป็นโหมด Sport เห็นไหมเป็นเส้นแดงละ Normal อันนี้ Normal อันนี้ประหยัดก็คือ Eco เป็นสีเขียว อันนี้ Normal Sport ก็สีแดงอยากซิ่งก็ไปสีแดงเลยนะมี Wireless Charge นะ กดไป Wireless Charge นี่นี่ก็จะมีช่องใส่ของอยู่เล็กๆน้อยๆนะ ให้ดูกล้องนิดนึง มา นี่ นี่นะ เวลาเราหมุนพวงมาลัยนะ วงเลี้ยวจะหมุนตามนะ เห็นไหมนี่ หมุนตามนะ นี่ กดปรับได้ อ่ะนี่ ปรับ ปรับเอา นี่ ก็สะดวกไหนก็ปรับแบบนั้นนะครับผม สวยสวยเลยบอกเลยว่าสวย กระจกตัดแสงอัตโนมัตินะ ไฟหน้าก็ เอ้ย ไฟส่องแผนที่ กดก่อน มาเป็น แอล อี ดี นะครับผม นี่นะ นี่ก็คือปุ่มปรับในเรื่องของตัวซันรูฟนะ นะครับผม มาลองดูสำเนารถก่อนดีกว่า ไม่ชัดไม่ชัด มาดูด้านนอกชัดกว่านะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ทะเบียน ห้าเก้าหนึ่งศูนย์ สองพันห้าร้อย ซีซี สองร้อยเก้า แรงม้า อาคเนแคปิตอลลำดับที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ภาษีต่อปี <coughs> อันนี้ในนามนิติบุคคลหรือในนามบริษัทนะครับ อยู่ เก้าพันหกร้อยเก้าสิบหก แต่ถ้าซื้อบุคคลธรรมดาก็จะเหลือประมาณ สี่พัน กว่าบาท ตีไป ห้าพัน ไม่เกินจากนี้นะ ไม่ต้องตกใจนะ อ่ะ สลูป สวยเลยนะ แล้วคิดดูใหม่ไม่ใหม่เนี่ย ม่านบังแดดเนี่ยยังไม่แกะเลยทั้งคู่เลย ใหม่ไหมอ่ะ มีไฟไหม นั่นมีไฟด้วย เดี๋ยวพาไปดูฝั่งคนนั่งว่ามีไฟไหมมา ไปกันต่อ แวะมาดูยางกันนิดนึงก่อน ยางปีอะไรหวะ หาไม่เจอ นี่โอ้โหยางใหม่ ยางปียี่สิบสี่ สัปดาห์ที่หนึ่ง Bridgestone ด้วยแน่นๆ ใช้กันยาวๆนะครับ ด้านท้าย ม่านนะ ม่านอยู่นี่นะ ม่านอยู่นี่ เบาะหลังก็จะมีช่องนี่ใส่แก้วสองตำแหน่งนะ แล้วก็จะมีช่องเวลาเราเอื้อมสำหรับหาของด้านหลังเนี่ย จะมีช่องอยู่ แอร์ผู้โดยสารด้านหลังสองตำแหน่งนะ แล้วก็ช่องเสียบตัว ยู เอส บี นะครับสองจุดนะ ตัวนี้โอ้เบาะหลังใหม่มากเลย ใหม่มากดู scuff plate ไหม พลาสติกยังไม่แกะเลย ใหม่มาก แน่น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 เลยนะครับ มาดู scuff plate สิ เนี่ยยังไม่แกะเลย ใหม่ไม่ใหม่อะ ต้องเก็บงานนะครับชิ้นท้ายให้นะ แต่มันเป็นแค่เปลือกนอกนะครับไม่ได้เข้าโครงสร้างนะมันแค่เป็นกันชนเปลือกเนี่ยเหมือนกับแค่ เบียดเบียดมานิดเดียว สองจุดห้า จี นะเซ็นเซอร์หลัง สี่ จุดมาพร้อมถ้อยเสียคู่เลยนะครับ นะดู ท้ายสวยไหม เล็บจิกไปสิ เนี่ย ท้ายสวยนะ เราดู น็อตสวยนะเห็นไหมน็อตสวย อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องเป็นเหมือนกัน เนี่ยเหมือนกันนะเล็บจิกไป เนี่ยสวยเลยเห็นไหม รองพื้นด้านในนะไม่เงาไม่เงาสวย เนี่ยขาหัวน็อตไม่มีรอยไขเลย นี่อันนี้มันจะบังหน่อยเนี่ยเห็นไหมมันมีรอยไขนะ ก็ดู ยางอะไหล่ อันนี้คือเดิมๆนะครับยาแนวเดิมๆจากโรงงานสีครีมนมต้องเป็นแบบนี้นะครับท้ายเดิมๆต้องเป็นแบบนี้นะ ดึง ดูล้ออะไหล่ก็เป็นแม็กนะครับล้ออะไหล่ก็เป็นแม็กแล้วก็ท้ายเนี่ยสีครีมนมแบบนี้ สวยนะเดิม บอกเลยว่าสวยนะครับ แล้วก็ที่แซมบอกมีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะ อันนี้คือเซ็นเซอร์หลังนะครับ <coughs> นี่ อืม อืม ปึ๊บ สวยสวยงามสวยงาม อืม เบาะคนนั่งก็เป็นไฟฟ้านะครับสามารถ set up ได้เช่นกันนะครับผม ดูสติกเกอร์มอกไหมคมเลย ตัวแผ่นเพจ ของถ้าเป็นรถเก๋งเนี่ยมันจะเป็นกระดาษนะครับอย่าไปแกะมันเด็ดขาดนะถ้าอันนี้หายไปเนี่ย งานเข้าเลยบอกเลยนะถือว่าสำคัญมากนะเวลาไปคาคงคาแคร์อย่าให้เด็กดึกไปแกะเล่นนะอันตรายถ้าหายไปครับซอกสวย นี่ซอกสวยมาลอง recheck กันนิดนึง October ตุลาคมปี สิบเก้า นะ โตโยต้า Motor Thailand นะครับ โตโยต้า Motor Corporation นะครับ ดูเลข frame number คือเลขตัวถังนะ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สาม สอง เก้า เจ็ด ตรงกันไหม ไหนว่า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สาม สอง เก้า เจ็ด ตรงกันชัดเจนนะครับเดิม ดึงไล่ตั้งแต่นี้ก็ โหแน่น ไล่มาเนี่ย เนี่ยไล่มาเนี่ยสวย นะ ดึงต่อ อึ๊บ นี่ เดิมจริงๆนะเต็มๆนะครับ แก้มก็สวยนะครับเห็นไหม แล้วก็ อืม มีไฟไหมอ่ามีไฟเหมือนกันนะ อืมสวย <coughs> ลืมแจ้งไปครับถุงลมมีเจ็ดลูกนะ คันนี้ถุงลมเจ็ดลูกนะครับมี คู่หน้าสองลูก มีข้างเบาะคู่หน้าอีกสองลูกนะครับเดี๋ยวให้ดู จะมีข้างเบาะอีกสองลูกแล้วก็ที่ม่าน ม่านอีกสองลูกแล้วก็ที่หัวเข่าเนี่ยฝั่งคนขับอีกหนึ่งลูกรวมทั้งหมดเป็นเจ็ดลูกนะครับผมนี่นะ นี่ นี่สวยนะ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ สองจุดห้า จี เลขไมล์ ห้าหมื่นแปดพัน นะครับราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมโทรมา ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับเบอร์โทรนี้สามารถแอดไลน์ค้นหาเบอร์ได้เลยนะไลน์ของแซมชื่อ I am Sam นะครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากคันนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ Camry สองจุดห้า จี ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับผมสวัสดีครับ